ก็หลังจากเอาดินเข้าแล้วก็ ปรับเกลี่ย ฉีดน้ำพรมน้ำให้ดินมันแห้งนะครับ หลังให้ดินมันแห้งแข็งตัวเนาะ ให้มันอยู่ตัวแน่น ก็หยุดงานไป 3 วันนะครับ 3 วัน แต่ตอนนี้ก็ของก็มาแล้วนะ ของก็ได้มาส่งแล้ว ของได้มาส่งเรียบร้อยแล้ว ทั้งเหล็ก แปเหล็ก กล่องเหล็กอะไรสารพัดนะครับ ทั้งกระเบื้อง ไม้ฝาเฌอร่า วายมงวายเมตรเนาะ มาครบนะครับผม ทั้งท่อเดินสายไฟนะครับ ช่างทำทุกอย่าง ก็เตรียมพร้อมพรุ่งนี้เริ่มงานนะครับผม ท่อร้อยสายพงสายไฟนะครับ ทั้งฝ้านะครับ ฝ้ารอบนอก ฝ้ารอบนอกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นพื้นเฌอร่าป่ะ ไว้ทำบันไดเนาะ หรือยังไงนี่แหละ น่าจะใช่เนาะ บันไดขึ้นชั้นลอยนะครับ เป็นอันนี้หนาตึ๊บเลย หนา 10 มิล 10 มิลหรือ 15 มิลนี่แหละ กระเบื้องก็มาครบนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะได้เริ่มงานนะครับผม เพราะว่าของมาแล้วสำหรับบ้านกลางทุ่งเนาะ คอยดูกันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม